ในมหาสติปัฏฐานสูตรนั้นไม่ว่าจะเป็นอานาปานสติ กายคตาสติ หรืออสุภะก็ตาม การระลึกรู้ลักษณะของลมหายใจของส่วนต่างๆของร่างกาย หรือว่าของความเป็นอสุภะนั้น ต่างกับสมถภาวนา เพราะเพียงเป็นเครื่องระลึกเท่านั้น สิ่งใดที่เนื่องกับกายนะคะ ก็รวมอยู่ในหมวดของกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เมื่อลมหายใจเป็นส่วนของกาย ก็รวมอยู่ในกายานุปัสสนาสติปัฏฐานด้วย เพราะฉะนั้นในกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ได้ทรงแสดงส่วนของกายตั้งแต่ที่ละเอียดที่สุดคือลมหายใจ เป็นสิ่งที่ละเอียดมาก ทุกคนที่ยังมีชีวิตยังยึดถือรูปร่างกายว่าเป็นตัวตนนั้น ส่วนของกายที่ละเอียดที่สุดคือลมหายใจ เพราะฉะนั้นในกายานุปัสสนาสติปัฏฐานทรงแสดงทุกส่วนของกายที่เคยยึดถือว่าเป็นตัวตน เป็นบัพพะต่างๆ เริ่มตั้งแต่ลมหายใจ อานาปานะนะคะ อานาปานสติ ไปจนกระทั่งถึงอสุภะที่เป็นกระดูกที่ป่นเป็นผง ก็ยังเป็นส่วนของกายใช่ไหมคะ กระดูกของใครถ้าไม่รู้เรื่องรู้ราวนะคะ ไม่พิจารณา ก็เป็นตัวตน เป็นสัตว์ เป็นบุคคล เพราะฉะนั้นทุกส่วนที่เนื่องกับกาย รวมอยู่ในกายานุปัสสนาทั้งสิ้น แต่ว่าการพิจารณานั้นไม่ใช่โดยลักษณะของสมถภาวนา แต่ว่าเป็นการเจริญสติ